ค่ะเอาจากมหาสารคามค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครใส่มาตรการสำคัญ ป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 ช่วงเทศกาลสงกรานต์เร่งฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 และกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับกลุ่ม 608 ปฏิบัติตามแนวทางของศบคงดเล่นน้ำค่ะ งดสาดน้ำประแป้งปาร์ตี้โฟม และกะให้ใส่รถใส่ถนนด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ นางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะ เพิ่นก็ได้บอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้เนาะก็ขอให้ประชาชนได้ลดความเสี่ยงจากการเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่าท่องเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ การร่วมโตของญาติพี่น้อง พบปะสังสรรค์ การกินข้าวร่วมกันนี่ละการรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้สูงอายุนี่เนาะการเฮ็ดบุญทำการทำบุญใส่บาตรเนาะค่ะ การสรงน้ำพระ
ค่ะ
หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในท้องถิ่นค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามเนาะค่ะ ตามที่ศบคเพิ่นได้ออกมาตรการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในอย่างเคร่งครัด ให้จัดได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากะสิมีบางหม่องเด้เพิ่นกะสิควบคุมบ่ให้มีการเล่นน้ำประแป้งปาร์ตี้โฟม
ค่ะ
มันสิเป็นการสัมผัสกันโดยตรง
อื
เล่นสมมุติว่าน้องกิ๊กสิมาทาแป้งพี่แน่จังซี่เนาะมันก็สิสัมผัสกันใกล้ชิดกันเนาะ
ม ค่ะ ค่ะ
เอาเพิ่นมีมาตรการจังใดไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมสงกรานต์ก็อยากจะให้คงมาตรการทางกระทรวงสาธารณสุขที่บอกพวกเราไว้ไม่ว่าจะเป็นการระมัดระวังเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาเว้นช่วงรับประทานอาหารค่ะ และสำหรับการรับประทานอาหารสังสรรค์ในครอบครัวก็ต้องพึงระมัดระวังเช่นเดียวกัน ช้อนกลางล้างมือและพยายามนะคะ ไม่เปิดหน้ากากรับประทานอาหารในระยะเวลายาวเกินไป ถ้าเป็นไปได้สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ที่ป่วยเรื้อรังเนี่ยควรจะแยกชุดรับประทานต่างหาก และตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้านที่มีลูกหลานเนี่ยอย่างน้อยสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยก็จะป้องกันการติดเชื้อได้อีกทางหนึ่งเพราะวันนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะ คือติดเชื้อแล้วไม่ปรากฏอาการนี่สำคัญ หากมีอาการสงสัยเป็นไข้ตัวร้อนเจ็บคอนะคะ รู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ปกติเนี่ยก็มีชุดตรวจ ATK ที่สามารถซื้อที่ร้านสะดวกซื้อหรือห้างสรรพสินค้าร้านขายยาทุกแห่งมีจำหน่ายและก็
ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเพิ่นก็ได้บอกอีกว่า นอกจากการเฝ้าระวังป้องกันเจ้าของและก็ครอบครัวแล้วเนี่ย จากโรคโควิด-19 แล้วเนี่ย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ที่สิมีการใช้รถใช้ถนนจำนวนหลาย
ค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ให้มีสติ อย่าประมาท ถ้าง่วงหรือว่าเมาเนี่ยให้จอด ห้ามขับเด็ดขาดเด้ค่ะอันตรายคักเด้
ค่ะ
ขับรถยามเมา
เมาไม่ขับเนาะ
แม่น
ง่วงก็พัก เพิ่นว่า เพิ่นติดนำหนทางน่ะเนาะ
แม่น คันเห็นปั๊มหม่องใดก็แวะหม่องนั้น
แม่น เพิ่นมีศูนย์บริการนำเด้ อ๋อ เทศกาลนี่ ข้างทาง เพิ่นสิมีศูนย์ข้างทางแม่น
ค่ะ
เพราะนั้นคันบ่ไหวอีหลีอย่าฝืน
แม่น
ค่ะ พัก
ก็แวะพักกันเนาะ
ค่ะ